แพนด้าฟาร์ม
Happen.
ไอ้นู้นเล่นอ๋อโอเคเอลสุ
The shining starlight is the best form of applause and cheers. The curtain of the stars.
อืม จอเกาะเก้าสิบสอง
Shift the stars. Change the shadows.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Trying to uncover the truth behind magic
เฮ้ยเวทกูโอ้ไปหมด เลย
lead to losing oneself.
กูตัดคลิปหลังบ้านด้วย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยมันจุก
Shift the stars.
นี่ไงจุกว่ะ ที่กำลังหา ไอ ดี Rov แต่ไม่อยากปั้นเอง ผมขอแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม Rov เพจดีไม่มีโกง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะและ skin rare เพียบ และใครที่อยากขาย ไอ ดี ก็สามารถขายที่เพจนี้ได้เลย ขายปุ๊บได้เงินทันที ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง Rov ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวอร์เพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Rov เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี ได้ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับเคเวอร์คอยทุกๆ หนึ่งร้อย บาท ใส่โค้ดส่วนลดเบคเกมเมอร์เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวอร์เพย์เท่านั้น ตอนเติมนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดเบคเกมเมอร์พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ ใส่เถอะครับได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่ฮัน ไปละลีแล้ว เนี่ยเวทกูหมดเลย
It's not the final act. We shall meet again.
<laughs> มูหลาดแม่งซิกแซกว่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
In this performance, I will redefine the rules of dimension.
มันน่ารวยนะมัน มันได้มันได้บัฟไปหมดเลยอะ มาเวท มันน่าย่ำยัง ย่ำยัง เฮ้ยย่ำไหมเนี่ย เฮ้ยตดสวย ได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน
Magic is about making the impossible happen.
โอ้เหรอนี่ยังไง สวย งัดงัดงัด
Shift the star.
มูลาดมา ทุบสวย กวนตีนเหรอฮะ
Saw the constellation.
เฮ้ยพด้าอะไรอ่ะ
ถอย
เป็นหน้าใจหมดเป็นหน้าใจหมดมังกรก็ไม่ได้ว่ะหน้ามังกรว่ะ ชนะเข้าบู
To the constellations!
เนี่ย โอ้โหไม่ได้ว่ะ ถ้าแช่โดนนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม เคลียร์เลนก่อน โจมตี Abyssal Dragon
โอเคโอเคโอเค แต่พาราได้เปรียบอยู่มังกรแล้วก็ยังไม่เสีย มานาก็ไม่พอว่ะแต่ก็ฝืนๆเอาให้เพื่อนได้อยู่
ของเราถูกโจมตี
Don't blink. The magic is just beginning.
ต้องรีว่ะต้องรีว่ะ
We shall meet again.
ผมขอเมมก่อนนะฮะเกมนี้สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
The stellar core.
skill ultimate พร้อมแล้ว
เรารวยอยู่
The shining starlight is the best form of applause and cheer.
เฮ้ย เอาเปิดเปิดก่อนได้ปะเปิดก่อนได้ปะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ยังไม่มีใครตีเดี๋ยวพี่รับบนให้กันแล้วกัน
ฝากดูแลป้อมด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้มี flicker นึกว่ามันไม่มี มัน flick ไปแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มัน flick ไปแล้วนะไอ ตีไอเขาเรียกว่าอะไรนะทีลีทีลี
พี่เหลือน้อยแล้ว
ยังไม่มีก็เลยใส่สุด
The target is secured.
ทีลีเช็ค บนเยอะว่ะ
ช่วยด้วย
กลัวเสียกรว่ะโซนโซนกลางเนี่ยป่ะอยากได้โซนโซนกลางไว้ก่อนอ่ะ
skill ultimate
จะได้ไม่เสียกร
ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แพนด้าหายแพนด้าหาย
The universe will
รวมตัว
my stellar core.
กำลังไป
พี่ต้องเอาเลสก่อนว่ะ
The curtain of the stars.
เลสก่อนเลสก่อนเลสก่อน
Shift the stars. Change the shadows.
พี่ต้องรับกลางนะ อันนั้นอันนั้นเล่นถอยๆได้นะเล่นถอยๆเล่นเล่นคล้ายๆได้นะ โอเคสวยสวยสวยมันเรียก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  มันต้องมีคนมารับกลางหนึ่ง
Change the shadows.
อ่าลูอี้รับกลางแล้วลูอี้รับกลางแล้วเอาก่อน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 
Curtain of the stars.
มันไม่มีเรียกแล้วไม่มีเรียกแล้ว
ต้องการกำลังเสริม
Beginning. The curtain of the stars.
มาเคลียร์กลางละ เฮ้ยได้ทีนี้มาได้ทีนี้มา
โจมตีป้อมศัตรูเลย
หนีได้กลางหนีได้กลาง
Shift the stars.
ไม่ใช่โดนมั้ล่ะ
Shift the stars. Change the shadow.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปฮะเอานี้ไปเอานี้ไป
The curtain of the stars.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
Magic.
ไปฮะอย่ารอเราได้ดาบคีสยองแน่นอนคีเรายี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
See to the constellation. Shift the stars. Change the shadow.
ระวัง Dark Slayer
หมดไปกี่ปองครับ
skill ultimate
ห้าสี่หกสี่นะครับผม
ยังไม่พร้อมระวัง Dark Slayer ให้ที
คูปองนะฮะ
Curtain of the stars.
ได้ได้ของได้ของช็อตนี้ได้ของ
ช่วยด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
ผนิตสิบวิตายไหมไม่ตายอะไรเรามันโถมนะเรามันโถมนะเรามันโถมนะ มันโถมมันมันเอาจริงนะมันเอาจริงนะฟิกด้วย
This magic
เยี่ยเกือบตาย เล่นสุดได้ป้าเล่นสุดได้ป้ามามา
beginning.
อุ้ยมันกลับได้อ่ะ โอเคโอเคโอเค
Shift the stars.
เฮ้ยแพนด้าใส่สุดแพนด้าแพนด้าหมดแล้วแพนด้าหมดแล้ว
ถอย
แม่งกลับทันลูอี้เด็กเปรต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Hidden among the myriad of stars.
ทุ่ม
Curtain of the stars.
เฮ้ยเราโซน dark เราโซน dark อีกรอบ เล่นได้นะตรงกลางตังเราเยอะกว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
And to uncover the truth behind magic.
มันครึ่งหลอด
ใจเย็น
เฮ้ยตายไหมตาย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  เอา dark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 
ขอ buff นะ ขอบคุณ โจมตี โจมตี Dark Slayer กำลังไป
กลางสามคิริอยู่ขวา เฮ้ย อยู่กลางหมดอยู่กลางหมดเอ้ยต้องมีคนกลางกลางเดี๋ยวเซียนไป
กำลังไป
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
Curtain of the stars.
บนสองแพนด้า แพนด้ามูลาดอยู่บนนะแพนด้ามูราดอยู่บน เนี่ยต้องปล่อยบนวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Starlight should belong to everyone. This
โจมตี
does not need applause.
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้ได้เดี๋ยวไปเล่น เฮ้ยมันปิด แพนด้าดักแพนด้าดักแพนด้าเอาเลือดพี่ไปครึ่งหลอด ตรงนั้นมีสี่คนนะตรงนั้นมีสี่คน แพนด้าติไปแล้วแพนด้าไม่มี ulti แพนด้าไม่มี ulti
To the constellations! Releasing the
โจมตีป้อมศัตรูเลย
two steps. Shatter the chains.
ลิเลียเจ็บครึ่งหลอด
The star soul.
เฮ้ยต่อลิเลียได้ ตายตายตาย ดาร์กดันบนอ่ะ
Ah.
เฮ้ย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 
ยังไม่
เชี่ยอะไรเนี่ย
The curtain of the stars.
เฮ้ยแม่งอยู่กันเยอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม รวมตัว
Fall, stellar core.
skill ultimate ยังไม่ skill ultimate พร้อมแล้ว
Magic is just beginning.
กำลังไป
Target is secured. See to the constellations.
ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมขอจริงจังเกมนี้ก่อนอยากชนะก่อนตอนนี้เกมแรกขอชนะก่อนมาล้างมาล้างมาล้าง
Starlight
โจมตี
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดตายตาย หืมเอ้ย เฮีย skill หนึ่ง cooldown
The curtain of the stars.
อืมันไม่ถึงอ่ะ skill หนึ่ง cooldown ไม่มีฟ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ทีต้องการกำลังเสริม
ได้ไปแค่ครึ่งหลอด
A surprise that's both unexpected
โจมตี Dark Slayer ให้ที
smile. That's what you call a true
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นได้ปะเฮ้ยเฮ้ยอย่าหน้าดำบนไปอย่าหน้าดำบนไป ดึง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 ให้ไปกันบนแล้วไฟ เปิดเลยเปิดแบงเลยเปิดแบงเลยอย่ามันต้องไปกันบนมันต้องไปกันบน
พุ่มไม้ด้วย
Magic is just beginning. To the constellations.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Shift the stars! Change the shadows!
เฮ้ยตีมี่เรารีว่ะ เฮ้ยโดน
Shining starlight is the best form of applause and cheers.
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ยโดนโดนใบอ่ะป่าไม่ถึง เฮ้ยเล่นเล่นสุดเล่นสุดเล่นสุดเพื่อนเล่นสุดเพื่อนเล่นสุด
ถอย
เอ้ยโอ้โหลุย อ่าเอ้ย มันเรียกมันเรียกมันเรียกถอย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 
ฝากดูแล
ซามูลาฟิกนะ เยน่าดักเยน่าดักเยน่าได้หนึ่ง
รวมตัว
ได้สอง เก้าวิเก้าวิเก้าวิเดี๋ยวเข้าทีรีให้เก้าวิเดี๋ยวเข้าทีรีให้
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Has been defeated. Double kill.
แทงคลิป เรียบร้อย สวยครับเลขคิดถูกรู้สึกเบาเบามากมันเบาอยู่แล้วครับมันไม่มีเจาะเกาะนะฮะ กดไลค์ด้วยครับผมกดไลค์ด้วย <laughs> อันนี้ผมเฮ้ยเอาลองเอารูนไอ้นี่มาแล้วมันแบบรู้สึกไม่ค่อยเก่งว่ะแต่คิแรงชิบหายไอ้ลำเพจแปด อ่า คีอินเดียวไม่พออ่า เอ็ม วี พี เกมแรกมาดี